สวัสดีค่ะนักเรียนและผู้ปกครองนะคะ วันนี้นะคะเจอกันในเรื่องของเอ่อบทที่สองนะคะ ในเรื่องของทศนิยมนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นที่เราจะไปเรียนทศนิยมเนี่ยค่ะ เราจะต้องมาทบทวนบทเรียนนะคะ กันก่อนนะคะ ครูจะพูดเท้าความไปจนถึง ตั้งแต่ตอนที่หนูเรียนทศนิยมป สี่ นะคะ ก่อนที่จะเข้าไปสู่ทศนิยมของป ห้า เนี่ยจะต้องทบทวนกันนิดนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวไปกันเลย แป๊บหนึ่งนะคะ อ่าโอเคค่ะ มาแล้ว อ่าโอเคนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ครูจะขอพูดถึงนะคะเอ่อเป็นการเตรียมความพร้อมนะคะ นักเรียนจะสามารถดูประกอบได้นะคะ มันจะอยู่ในหนังสือของนักเรียนนะคะ ไปเปิดบทที่สองนะคะ เรื่องทศนิยมนะคะ ทีนี้ในการเตรียมความพร้อมนะคะ ประเด็นที่หนึ่งเลยที่นักเรียนจะต้องเตรียมความพร้อมแล้วก็ต้องเข้าใจก่อนก็คือ เป็นการเขียนเศษส่วนให้อยู่ในรูปทศนิยมนะคะ ทีนี้ไปดูพร้อมกันค่ะ ข้อแรกนะคะ เศษสามส่วนสิบคือให้นักเรียนเนี่ย เอ่อยึดหลักที่ว่าถ้าเมื่อไร ส่วนเป็นสิบ ส่วนเป็นสิบแบบนี้นะคะ เดี๋ยวครูลบแป๊บหนึ่ง ส่วนเป็นสิบมองเห็นไหมคะแบบนี้ ส่วนเป็นสิบนะคะ คือมีศูนย์อยู่หนึ่งตัว เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง แต่ถ้าเมื่อไรส่วนเป็นหนึ่งร้อยก็คือให้ดูที่ศูนย์ก็คือมีศูนย์อยู่สองตัว เพราะฉะนั้นมันก็คือสองตำแหน่ง แต่ถ้าเมื่อไรส่วนเป็นหนึ่งพันนั่นก็คือมีเลขศูนย์อยู่สามตัว เพราะฉะนั้นมันก็คือทศนิยมสามตำแหน่ง ทีนี้มาดูวิธีการเขียนนะคะ เหมือนข้อที่หนึ่งเลยก็คือเศษสามส่วนสิบถูกไหมคะนักเรียน เพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนเนี่ยเราก็เอาตัวเลขมาวางธรรมดาเลยนะคะ ตัวเลขที่อยู่ข้างบน ก็คือสามแต่มันเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง เพราะฉะนั้นการที่มันจะเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเนี่ยค่ะ นักเรียนก็คือใส่ศูนย์แล้วก็จุดแล้วก็สามไปข้างหน้านะคะ ให้เติมไปข้างหน้าตัวเลขนะคะ เช่น ถ้าครูบอกว่าสี่ส่วนสิบมันก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ ถ้าครูบอกว่าแปดส่วนสิบมันก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดแปด ก็ประมาณนี้นะคะ แต่ถ้านักเรียนเขียนว่า แปดส่วนสิบมันเท่ากับ แปดจุดศูนย์ คือแบบนี้ไม่ไม่ได้นะคะ แบบนี้ไม่เท่ากันนะคะ เราจะต้องเติมหน้านับมาจากข้างหน้านะคะ หน้าตัวเลขนะคะหนึ่งตัว ทีนี้พอ หนึ่งจุดเจ็ด พอข้อสองเขาบอกว่า สิบเจ็ดส่วนสิบ เพราะฉะนั้นเราก็เขียนตัวเลขวางไว้ก่อน สิบเจ็ด เลย แล้วมันเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ ศูนย์ ส่วนเป็นสิบ ศูนย์ก็มีหนึ่งตัว มันก็เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง เราก็คือใส่ไปเลยนะคะ หน้าเลขเจ็ดนะคะ ทีนี้พอข้อที่สาม สี่สิบห้าส่วนหนึ่งร้อย เราก็เขียน สี่สิบห้า ขึ้นมาก่อนลูก แล้วส่วนเป็นหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยมีทศนิยมสอง มีศูนย์สองตัว ก็ต้องกลายเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง เวลาเราจะเขียน ถ้าเราเติมหน้าเลขห้าตรงนี้ค่ะ มันก็จะเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง เพราะฉะนั้นเราจะต้องเติมมาตรงนี้ค่ะ แต่ปัญหาคือข้างหน้ามันไม่มีเลขอะไรแล้วใช่ไหมคะ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องเติมศูนย์เข้าไปแบบนี้ มันก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดสี่ห้า ทีนี้มาดูข้อที่สี่นะคะ หนึ่งร้อยเอ็ดส่วนหนึ่งร้อยเวลาเขียนเขียนเศษข้างบนขึ้นมาก่อนเลยค่ะ แต่มันเป็นส่วนมันเป็นหนึ่งร้อยเพราะฉะนั้น หนึ่งร้อยมันมีศูนย์สองตัวศูนย์สองตัวแสดงว่าทศนิยมมันก็ต้องเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะคะเอ่อตรงนี้ ตรงนี้เป็นตำแหน่งที่หนึ่งตรงนี้เป็นตำแหน่งที่สองก็ไปจุดตรงตำแหน่งที่สองนะคะเวลานับนับมาจาก ข้างหลังนะคะ ต่อไป ตรงนี้ เขียนตัวเลขข้างบนมาก่อน แล้วส่วนมันเป็นหนึ่งพันดูตามนะคะส่วนเป็นหนึ่งพัน หนึ่งพันมีศูนย์สามตัวศูนย์สามตัวแสดงว่าก็จะต้องเป็นทศนิยมสามตำแหน่ง เพราะฉะนั้นอ่ะมานับพร้อมกันนี่ตำแหน่งที่หนึ่งนี่ตำแหน่งที่สองแล้วก็ตรงนี้เป็นตำแหน่งที่สามนะคะก็มาจุดอยู่หลังเลขหนึ่งก็จะได้สามตำแหน่งนะคะคือสามตำแหน่งก็คือต้องดูว่าหลังจุดเนี่ยมันมีสามตัวหรือเปล่าแบบนี้ค่ะอันนี้สองตำแหน่งหลังจุดก็มีสองตัวเห็นไหมคะ ทีนี้พอข้อสุดท้ายก็เขียนยี่สิบขึ้นมา แต่ส่วนเป็นหนึ่งพัน หนึ่งพันมีศูนย์สามตัวสามตัวก็จะต้องเป็นทศนิยมสามตำแหน่ง อันนี้ตำแหน่งที่หนึ่ง ตรงนี้ตำแหน่งที่สองและตำแหน่งที่สามต้องอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นมันต้องมีศูนย์เขียนไปก่อนเลย ตำแหน่งที่หนึ่งตำแหน่งที่สองตำแหน่งที่สามคืออยู่ตรงนี้นะคะแบบนี้เราก็จะได้คำตอบนะคะ ทีนี้เอ่อ อย่างเช่น สามร้อยเก้าสิบส่วนหนึ่งพัน เวลาเขียนนะคะก็เขียนสามร้อยเก้าสิบขึ้นมาก่อน หนึ่งพันมีศูนย์สามตัว ก็ใส่แบบนี้ได้เลยนะคะเพราะว่าหลังจุดก็คือมีต้องมีเลขสามตัว ถึงทีนี้ถามว่าถ้านักเรียนเขียน ศูนย์จุด สามเก้าศูนย์ กับ ศูนย์จุดสามเก้า คำถามคือเท่ากันไหม คำถามคือเท่ากันนะคะตรงส่วนนี้เท่ากัน คือมันเป็นทศนิยมสามตำแหน่งก็จริงแต่มันก็เท่ากับทศนิยมสองตำแหน่งได้นะคะอย่างเช่น ถ้าครูเขียนว่า สอง มันก็จะเท่ากับ สองจุดศูนย์ แล้ว สองจุดศูนย์ มันก็จะเท่ากับ สองจุดศูนย์ศูนย์ อ่ามันก็จะเท่ากับ สองจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ นี่คือมันมันก็เป็นทศนิยมที่เท่ากันนะคะ ได้นะคะนักเรียน อ่าไปกันต่อ ไปกันต่อเลยนะคะ ประเด็นที่สองที่เป็นการเตรียมความพร้อมนะคะ ก็คือเป็นการเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนนะคะ ทีนี้ การเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วน นักเรียนเอ่อต้องพิจารณาก่อน เมื่อไหร่ที่เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง เวลาเขียนนะคะ เอ่อ เวลาเขียน ก็ มีสิบเป็นตัวส่วน ในทางกลับกันนะคะ ถ้าทศนิยมสองตำแหน่ง เวลาเขียน หนึ่งร้อยก็จะ เป็นตัวส่วน ทีนี้คำถาม แล้วถ้าเมื่อไหร่เป็นทศนิยมสามตำแหน่งนะคะ อะไรจะเป็นตัวส่วน ก็มันก็จะสตาร์ทที่สิบร้อยพัน เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่เป็นทศนิยมสามตำแหน่ง หนึ่งพัน ก็จะกลายเป็นตัวส่วน ได้นะคะ ทีนี้มาดูกัน เวลาเขียน ศูนย์จุดเจ็ด ก็เอาตัวเลขที่มีมาก่อน เวลาเราจะเขียนถ้าเราจะเขียน ศูนย์จุดเจ็ด เนี่ย มันก็แปลกๆอยู่นะคะ จริงๆ ศูนย์จุดเจ็ด กับ เจ็ด มันก็เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็เขียน เจ็ด ได้เลยนะคะ แล้วทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง พอทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง นักเรียนก็ เขียนส่วนเป็นสิบได้เลย เหมือนที่ครูบอกไป ต่อไปข้อที่สอง เอาตัวเลขมาก่อนเลย ไม่ต้องไปสนใจจุด ตัวเลขมีเลขหนึ่งกับเลขหกใช่ไหมคะ นักเรียนก็เขียนมาเลยค่ะ สิบหก แล้วมันเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ก็ส่วนสิบได้เลย แค่นี้ ต่อไปข้อที่สาม มันเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง เหมือนที่ครูบอกคือเอาตัวเลขมาก่อน ตัวเลขก็คือห้าสิบสาม สองตำแหน่งก็คือส่วนหนึ่งร้อย ต่อไปข้อที่สี่ สี่จุดเจ็ดแปด อ้าว เอาตัวเลขมาก่อน เอามาให้หมดอย่าให้เหลือนะคะ ก็คือ สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด แล้วไปดูว่ามันเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง ในเมื่อมันเป็นสองตำแหน่ง เราก็เขียนส่วนหนึ่งร้อยเลย ต่อไปข้อที่ห้า เอามาให้หมดค่ะ ที่มันมีค่าก็คือ สี่สิบหก แล้วมันเป็นทศนิยมสามตำแหน่ง มันก็จะต้องส่วนหนึ่งพัน ต่อไปข้อสุดท้าย เอามาให้หมดเหมือนกันค่ะ สามศูนย์ศูนย์สอง ก็คือ สามพันสอง นักเรียนต้องเอาศูนย์มาด้วยนะคะ เพราะศูนย์มันไม่ได้อยู่ข้างหน้าเหมือนข้อที่ห้านะคะ คือถ้าศูนย์อยู่ข้างหน้าเนี่ยเราเอาเฉพาะสี่สิบหกมาเลย แต่ศูนย์มันอยู่ตรงกลางแบบนี้ก็คือต้องเอามานะคะ แล้วก็ทศนิยมสามตำแหน่งก็คือส่วนด้วย หนึ่งพัน ประมาณนี้นะคะ เรื่องการเขียนเศษส่วนให้อยู่ในรูปทศนิยมนะคะ เพราะฉะนั้นจากที่นักเรียนเห็นนะคะ ครูก็เขียนเพิ่มไป ถ้าทศนิยม สามตำแหน่ง เพราะฉะนั้นเวลาเขียน หนึ่งพัน ก็จะเป็นตัวส่วน ได้นะคะ ตรงนี้ ทีนี้ต่อไป เป็นเรื่องที่สามที่เราจะต้องทบทวนกันนะคะ เอ่อ ก็คือเป็นการหาผลลัพธ์นะคะ ว่าเวลามันทศนิยมเนี่ย มันบวกมันลบกันเนี่ย มันจะต้องทำยังไงนะคะ ทีนี้วิธีการก็คือ นักเรียนจะต้องเอาทศนิยมอะค่ะ มา มา มาตั้ง แล้วก็เขียนบวกกันนะคะ เช่น ข้อแรกเขาบอกว่า ศูนย์จุดสามห้า บวกกับ ศูนย์จุดสี่เจ็ด เวลาเราตั้งนะคะ ก็ไปเริ่มที่ ศูนย์จุดสามห้า ก่อน ศูนย์จุดสามห้า แล้วก็มันบวกอยู่กับ ศูนย์จุดสี่เจ็ด วิธีการนะคะ หนึ่งเลย จุดต้องอยู่ตรงกันนะคะ นักเรียนเห็นที่ครูจุดนะคะ จุดต้องอยู่ตรงกัน มันถึงจะบวกกันได้นะคะ ทีนี้เวลาบวกกันก็บวกไปปกติเลย บวกตามหลักนะคะ จากหลักสุดท้ายนะคะ บวกไป ห้า บวกกับเจ็ดก็เป็นสิบสอง ตั้งสอง ทดไปหนึ่ง สาม บวกสี่ก็จะกลายเป็นเจ็ด เจ็ด บวกหนึ่งก็จะกลายเป็นแปด แล้วจุดบวกจุดไม่ต้องเขียนสองจุดนะคะ เขียนแค่จุดเดียวก็คือเอามาจุดเดียว แล้วหน้าจุด ศูนย์บวกศูนย์ก็คือได้ศูนย์ คือมันไม่มีตัวเลขนะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นักเรียนก็เขียนตอบครูได้เลยนะคะ ตอบ ศูนย์จุดแปดสอง ประมาณนี้นะคะ ต่อไปข้อที่สอง หนึ่งจุดเก้า ลบ ศูนย์จุดแปด ย้ำนะคะ ย้ำว่าจุดต้องวางให้ตรงกันนะคะ เอ่อ เวลาลบเก้าลบแปดก็จะเหลือหนึ่งแล้วจุดต้องเติมจุดให้ตรงกันนะคะ ทีนี้หนึ่งลบศูนย์ก็จะเหลือหนึ่งก็คือเสร็จแล้วนะคะ วันเวลาไปตอบก็คือตอบได้เลยว่ามันจะเท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่ง ก็ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ต่อไป อันนี้ อ่ะ ตั้งขึ้นมาก่อน สองจุด หก หนึ่งสอง บวกอยู่กับ ทีนี้เลยค่ะ ประเด็นปัญหา บวกอยู่กับ หนึ่งจุดสองเก้า เวลาถ้านักเรียนจะตั้งแบบนี้ค่ะ หนึ่งสองเก้า คือถ้าเป็นการบวกปกติเราจะต้องตั้ง เอ่อ ให้ตรงหลักใช่ไหมคะ หน่วยตรงหน่วย อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนตั้งแบบนี้ค่ะ มันจะผิดทันทีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นครูบอกเลยว่าเวลาตั้งนะคะ ให้นักเรียนยึด จุด เพราะฉะนั้นจุดมันอยู่ตรงนี้ หน้าจุดตัวแรกก็คือหนึ่ง เพราะฉะนั้นหนึ่งต้องตรงกับเลขสอง แล้วสองเก้าอยู่ข้างหลัง ใครมาตั้ง สองเก้าอยู่ตรงนี้ก็ผิด มันก็ต้องต่อมาจาก จุดเลยนะคะ ก็คือสองเก้า เอาครูขาแล้วทีนี้มันจะบวกกันยังไงล่ะคะ เพราะว่ามันไม่มีเลขอะไรเลยใช่ไหมคะ ก็หนูก็เติมศูนย์ลงไปค่ะ ถ้าหลักสุดท้ายแบบนี้ค่ะ เราเติมศูนย์ได้คือไม่มีปัญหานะคะ ทีนี้มาบวกกัน สองบวกศูนย์ได้ศูนย์ หนึ่งบวกเก้าได้สิบ ก็ตั้งศูนย์ทดไปหนึ่ง หกบวกสองเป็น แปด แล้วแปดบวกหนึ่งที่ทดมาเป็นเก้านะคะ แล้วก็จุด สาม ไม่ใช่สาม สองบวกหนึ่งเป็นสาม แค่นี้นะคะ ก็ได้คำตอบนะคะ ก็ไปตอบได้นะคะ ก็คือ สามจุด เก้าศูนย์สอง ได้นะคะ ทีนี้ข้อต่อไป สอง ลบ ทีนี้ปัญหา ปัญหาคือว่า สอง มันไม่ใช่ทศนิยม แล้วเราจะมาลบกันยังไงใช่ไหมคะ มันไม่มีจุดก็เหมือนที่ครูเคยพูดไปตั้งแต่หน้าแรกเลยใช่ไหมคะว่า สอง มันก็เท่ากับ สองจุดศูนย์ มันก็เท่ากับ สองจุดศูนย์ศูนย์ มันก็เท่ากับ สองจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ หรือจะใส่ศูนย์ไปกี่ตัวก็ได้เหมือนกัน ก็คือมีค่าเท่ากัน แต่ข้อนี้ เวลาครูใส่ ครูก็จะใส่ให้พอกับตำแหน่งของมันแค่ แค่ตำแหน่งที่มันต้องลบกันน่ะนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นทศนิยม สามตำแหน่ง นักเรียนเห็นนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาครูเขียนจุดหลังสองไปอ่ะ ครูก็จะเขียนแค่สามตำแหน่ง เพราะฉะนั้นครูก็จะตั้งเป็น หนึ่งจุดศูนย์ ห้าสี่ อ่ะ แล้วก็มาลบกันนะคะ วิธีการลบ อย่า อย่าพยายามมองให้เห็นจุด ให้มองว่ามันเป็นตัวเลขธรรมดา ที่ย่อมเกิดการยืมกันได้นะคะ ศูนย์ลบสี่ลบไม่ได้ ต้องไปยืมเพื่อนข้างหน้า ข้างหน้าเป็นศูนย์อีก ก็ต้องไปยืมอีก เอ้า ข้างหน้าก็เป็นศูนย์อีก ก็ต้องไปยืมอีก เพราะฉะนั้น สองถูกยืมไปแล้ว สิบ ใช่ไหมคะ ก็จะเหลือ สองถูกยืมไปก็จะเหลือหนึ่ง อ่ะ ทีนี้ ตรงนี้ก็ต้องเป็นสิบ แต่เพื่อนไปยืมอีกทีนึง ถูกไหมคะ มันก็จะเหลือเก้า อ้าว ตัวนี้เป็นสิบแล้ว เพราะไปยืมตัวนี้มาแล้วหนึ่ง ทีนี้ตัวหลังมายืมอีกทีมันก็จะเหลือ เก้า ในขณะที่ตัวหลังอะค่ะ มันก็คือกลายเป็นสิบไปแล้ว ได้นะคะ ทีนี้สิบลบสี่เหลือหก เก้าลบห้าเหลือสี่ แล้วก็เก้าลบศูนย์เหลือศูนย์ เติมจุด หนึ่งลบหนึ่งก็จะเหลือศูนย์ แค่นี้นะคะ ก็จะได้คำตอบนะคะ เราก็ไปตอบ ศูนย์จุดศูนย์สี่หก นี่คือคำตอบนะคะ ทีนี้ อ๋อขอโทษ เอ่อ เก้าลบศูนย์ เหลือเก้านะคะ ไม่ใช่เหลือศูนย์ ดีนะที่ครูเห็นซะก่อน อ่า นะคะ ก็คือตามนี้นะคะ
ถ้าบอกว่าชอบเธอไปตรงๆแล้วเธอจะเขินหรือเปล่า ถ้าบอกว่าฉันก็ปลื้มเธอนะไม่รู้ว่าเธอจะรู้สึกเช่นไร เราห่างไกลในทางชีวิตเลยไม่กล้าพูดว่าพรหมลิขิตชักพาให้เป็นไป จนได้มาเจอกับเธอตอนนี้ ถ้าถามว่าฉันรู้สึกดีไหมบอกเลยด้วยใจไปตั้งแต่แรกเจอ